สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้กลับมาพบกับครูยุ้ยเช่นเดิมนะคะในรายวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูยุ้ยมีเรื่องอ่าการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไรให้ปลอดภัยมาให้นักเรียนได้ศึกษาพร้อมๆกันค่ะพร้อมหรือยังคะเราไปศึกษาข้อมูลการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไรให้ปลอดภัยพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สำหรับการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะในปัจจุบันมีผู้ใช้บริการระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆทั่วโลกเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นช่องทางที่สามารถติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะกันได้อย่างรวดเร็วเลยรวมถึงในด้านธุรกิจและเชิงพาณิชย์ในด้านต่างๆและช่วยในเรื่องการลดระยะเวลานะคะและลดต้นทุนในการติดต่อสื่อสารนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะผู้ใช้โดยทั่วไปยังไม่เห็นความสำคัญนะคะของการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ปลอดภัยเท่าที่ควรเนื่องจากยังขาดความรู้ในการใช้อินเทอร์เน็ตและวิธีป้องกันหรืออาจจะคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรมากในการใช้งานใช่ไหมคะเมื่อเกิดปัญหากับตัวเองแล้วนะคะก็จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนเราสามารถป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้ดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ เราไม่ควรเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะคะก็คือเราไม่ควรเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์หรือว่าที่อยู่ของเรานะคะเราไม่ควรเปิดเผยในสื่อสาธารณะอย่างอินเทอร์เน็ตนะคะ สำหรับข้อที่สองเลยก็คือไม่ส่งหลักฐานส่วนตัวทั้งของตนเองนะคะแล้วก็คนในครอบครัวให้ผู้อื่นเช่นสำเนาบัตรประชาชนเอกสารต่างๆนะคะแล้วก็รหัสบัตรต่างๆเช่นรหัสบัตร เอ ที เอ็ม นะคะหรือว่ารหัสบัตรเครดิตนั่นเองนะคะ ข้อที่สามนะคะเราไม่ควรโอนเงินให้ใครอย่างเด็ดขาดเลยเพราะว่าอาจจะทำให้เราถูกหลอกลวงนะคะโดยมิจฉาชีพก็เป็นได้ สำหรับข้อที่สี่นะคะเราไม่ควรออกไปพบเพื่อนที่รู้จักทางอินเทอร์เน็ตค่ะเพราะอาจจะถูกลักพาตัวได้หรือเราอาจจะถูกกระทำที่มิดีมิร้ายก็ได้เช่นกันค่ะ ข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้าก็คือการระมัดระวังในการซื้อของนะคะซื้อสินค้าทางอินเทอร์เน็ตนะคะโดยการที่เราฟังคำโฆษณาชวนเชื่อต่างๆก็จะทำให้เราเนี่ยหลงไหลในสินค้านั้นๆนะคะข้อนี้ก็ต้องระวังนะคะ เราควรจะปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาผู้ปกครองเสียก่อนนะคะแล้วก็ต้องพิจารณาใช้วิจารณญาณพิจารณาจากผู้ขายด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับข้อที่หกนะคะ ถ้าเราถูกกลั่นแกล้งทางอินเทอร์เน็ต เช่น การโดนต่อว่าทางอินเทอร์เน็ต การถูกอีเมลคุกคามนะคะ การโดนคอมเมนต์อย่างรุนแรงนะคะ เป็น internet bully นั่นเอง เราก็ควรที่จะรีบแจ้งผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่ให้ทราบทันทีเลยนะคะ เด็กๆ สำหรับข้อที่เจ็ดนะคะ เรา ต้องนะคะ ไม่บันทึก username หรือว่ารหัสขณะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์สาธารณะนั่นเองค่ะ เพราะว่าบุคคลที่จะมาใช้เครื่องต่อเราใช่ไหมคะ เขาก็จะสวมรอยเป็นเราได้นะคะ นักเรียน แล้วก็จะใช้ข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยค่ะ ไปหลอกให้ผู้อื่นนะคะ โอนเงินให้เราทำให้เราเนี่ยเสียหายได้นั่นเองค่ะนักเรียน สำหรับข้อที่แปดนะคะ เราไม่ควรบันทึกภาพ วิดีโอ หรือว่าเสียงบนโทรศัพท์ หรือว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ เพราะว่าเราอาจจะถูกการแฮ็กก็คือทำให้ข้อมูลเหล่านี้รั่วไหลได้ หรือว่าวันหนึ่งนะคะ โทรศัพท์เราเสีย เราจะเอาโทรศัพท์เราไปซ่อมที่ร้านนะคะ ก็จะถูกช่างนะคะ ช่างซ่อมโทรศัพท์อาจจะกู้ข้อมูลของเรามา ก็ได้เช่นกันข้อนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ นักเรียน สำหรับข้อที่เก้านะคะ จะเป็นในเรื่องของการจัดการกับอีเมลขยะค่ะ การจัดการกับอีเมลขยะนะคะ เราจะต้องคัดกรองนะคะ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือจดหมายในอีเมลของเรานะคะ เพื่อไม่ให้มาปะปนกับจดหมายดีๆ เพราะว่าเราอาจจะไปเผลอไปคลิก เผลอเข้าไปกดอ่านอีเมลขยะนั้นนะคะ และอาจจะถูกไวรัสคอมพิวเตอร์เล่นงาน ทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเสียหายได้นั่นเองค่ะ สำหรับข้อที่สิบนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือการจัดการกับไวรัสคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเลยนะคะ จำเป็นต้องมีโปรแกรมฆ่าไวรัส หรือว่าสแกนไวรัส ซึ่งเราควรรีบดำเนินการทันทีเมื่อซื้อคอมพิวเตอร์มานั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับ สิบ ข้อสำหรับการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย เพียงแค่เราปฏิบัติตามเราก็จะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย และคอมพิวเตอร์ของเราก็จะไม่ถูกไวรัสคอมพิวเตอร์เล่นงาน ให้คอมพิวเตอร์ของเราเสียหายได้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูยุ้ยก็มีข้อมูลดีๆเหล่านี้มาฝากนักเรียนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ครูยุ้ยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ